สวัสดีค่ะในปีพุทธศักราช2564นี้จังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมศิลปะนานาชาติระดับโลกครั้งที่2องไทยแลนด์เป็นเลสโครา2021และนี่คือความพร้อมของเราชาวโคราชกับการจัดงานศิลปะระดับโลกในครั้งนี้ค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมาเรามีทุนอยู่3ทุนทุนนิดหนึ่งคือทุนทางด้านสังคมคนนครราชสีมาเนี่ยเป็นคนที่มีอัตลักษณ์มีความเป็นศิลปินค่อนข้างจะสูงนะฮะมีภาษาเป็นของตัวเอง แล้วก็มีผลงานศินลปรกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนผ้าไหมจากปักธงชัยหรือที่ต่างๆมีบุคลากรที่เป็นศินลปินแห่งชาติมาอยู่ในพื้นที่เรามากนะครับอันที่สองคือเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมามีความเป็นมาที่ยาวนานเรามีงานศินลปวัฒนธรรมในพื้นที่เป็นจํานวนมากมีปะสาถินที่ไม้มีที่ต่างๆนะครับแล้วสุดท้ายก็คือทุนทางธรรมชาติที่เรามีคือเป็นลักษณะของพื้นที่เรานะฮะเรามีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้รับ จ้ย่องเป็นมรดกโลกอุทยานแห่งชาติทับลานแล้วก็มีพื้นที่จีโอพาร์คซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นร่องรอยของไดโนเสาร์ต่างๆงานเทเลนเบเนเล่เนี่ยจะได้ผลดีในเรื่องของการตื่นตัวในเรื่องศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะก่อให้เกิดการต่อยอดน่าจะเป็นทุนในการพัฒนาในเรื่องศิลปกรรมหรือศิลปะต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ จังหวัดนครราชสีมามีความพร้อมทั้งในเรื่องของงบประมาณทั้งในเรื่องของความร่วมมือร่วมมือภายในจังหวัดรวมทั้งเรื่องสถานที่ต่างๆรวมทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกสําหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานไทยแลนด์เบเนเรตในครั้งนี้งานไทยแลนด์เบเนเรตที่มาจัดที่จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้เป็นโอกาสที่สำคัญเป็นการประกาศถึงความยิ่งใหญ่ ของคน,นครราชสีมาที่จะจัดงานระดับโลกผมก็เชิญชวนให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานไ h a แ l นด d เว e n n เล e ในครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่ทุกท่าน,นจะได้มาเที่ยวชมจังหวัดนครราชสีมาในอีกรูปแบบหนึ่งท่าน,นจะเห็นอีกมุมหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา